ห้าเสน่ห์ของผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่ผู้ชายอยากได้เป็นแฟนข้อหนึ่งไม่สวยแต่แซ่บถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยนะคะคุณก็ไม่ต้องคิดว่าตัวฉันเนี่ยมีปมด้อยทำไมฉันเกิดมาไม่สวยกับเขาเลยตีอกชกตัวเองนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะแต่ถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลหุ่นของคุณให้ดีให้ firm ให้ lean ให้สวยให้แซ่บอยู่เสมอโดยการที่คุณเนี่ยเอาตัวเองไปออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะทำให้คุณหุ่นดีอยู่ตลอดเวลาแค่นี้คุณก็สวยแซ่บได้หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะเป็นสาวอวบนะคะคุณก็ไม่ต้องเสียใจนะคะสาวอวบอย่างเรานี่แหละก็สามารถที่จะแซ่บได้แต่คุณต้องดูแลหุ่นของคุณเนี่ยให้ดูดีด้วยนะอย่างเช่นอวบแบบว่ามีเอวนะคะแล้วก็สะโพกผายดูแมทดูสมสัดส่วนนะคะแค่นี้นะคะคุณก็สามารถคว้าหัวใจหนุ่มๆเนี่ยมาครอบครองได้แล้วนะคะข้อสองผู้หญิงขาลุยนะคะคุณอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ตัวดำมีผิวสีแทนคุณคิดว่าตัวไม่สวยดำแล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยแต่จริงๆแล้วผู้ชายนะคะมองว่าผู้หญิงที่มีผิวสีแทนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยมากกว่าผู้หญิงที่ขาวแล้วก็มีออร่าเพราะว่าผู้หญิงที่ขาวนะคะจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีออร่าเนี่ยเขาจะแบบไม่กล้าที่จะออกแดดกลัวดำนู่นนี่นั่นแต่ผู้หญิงมีผิวสีแทนจะเป็นผู้หญิงขาลุยกล้าออกแดดไม่กลัวดำกล้าทำอะไรลุยๆนะคะโดยที่ไม่ต้องห่วงสวยผู้ชายจะมองว่าผู้หญิงมีผิวสีแทนขาลุยนะคะทำอะไรลุยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยข้อสามนะคะดูแลตัวเองได้การที่คุณเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยแต่คุณสามารถจัดการบริหารชีวิตตัวเองได้ดูแลตัวเองได้เป็นผู้หญิงที่ฉลาดเป็นผู้หญิงที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองผู้ชายจะมองว่าผู้หญิงแบบนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะมองว่าในอนาคตถ้าเขาเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตเป็นภรรยาเป็นแฟนใช่ไหมคะคุณจะสามารถจัดการตัวเองได้โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องคอยพึ่งพาเขาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่สวยแต่คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ฉลาดดูแลตัวเองได้แค่นี้คุณก็สามารถคว้าหัวใจหนุ่มๆมาครอบครองได้แล้วนะคะข้อสี่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะคุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงหลายๆคนที่เขาดูหน้าตาธรรมดาแต่ทำไมมีแฟนหล่อจังเลยนั่นมันเป็นเพราะว่าเขาสามารถคว้าหัวใจหนุ่มๆได้เพราะว่าผู้หญิงที่แบบว่าหน้าตาไม่สวยแต่ทำตัวสนุกสนานร่าเริงกล้าทำตัวแบบว่าบ้าบอปิ่นปิ่นทำให้ผู้ชายเนี่ยตลกโปกฮาเมื่ออยู่ด้วยผู้ชายนะคะเขาจะชอบอะไรที่มีความสุขถ้าเขาอยู่กับใครแล้วมีความสุขเขาจะอยู่ที่นั่นดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่สวยแต่คุณมีบุคลิกลักษณะที่เป็นผู้หญิงที่ร่าเริงสดใสเป็นผู้หญิงที่ตลกสนุกสนานเฮฮานะคะคุณก็สามารถมัดใจหัวใจหนุ่มๆได้แล้วนะคะข้อสี่นะคะไม่ต้องกลัวไม่ไม่ต้องกลัวใครมาแย่งนะคะผู้ชายหลายๆคนเนี่ยมองว่า การที่เขาเนี่ยมีแฟนที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาเพียงเพราะว่าเขาไม่ต้องกลัวว่าผู้ชายอื่นจะมาแย่งแฟนเขาไปนะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยนะคะ ผู้ชายนะคะเขาก็เลือกคุณเป็นแฟนนะคะ คุณอย่าคิดว่าอุ๊ยฉันไม่สวย ฉันมีปมด้อยไม่มีใครเลือกฉันเป็นแฟนหรอก ผู้หญิงไม่สวยแต่ว่ามีคุณสมบัติครบตามข้อที่คุณนุชกล่าวมานะคะ คุณก็สามารถมัดใจหัวใจผู้ชายได้ และนี่ก็คือห้าเสน่ห์นะคะของผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ผู้ชายเนี่ยอยากได้เป็นแฟน สาวๆคนไหนมีข้อไหนบ้างนะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ
สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักฟรี หรือว่าต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ add ไลน์แอดไปที่ แอท ครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ ครูนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ